คนเกิดวันเสาร์คะท่านใดอยากรวยเร็ว ไปดูที่เขาขายฝัน เช่น เล่นเว็บนี้แล้วรวย ไปเล่นตรงนั้นแล้วได้ หรือมาลงทุนอันนี้แล้วรวยหยุดค่ะ เพราะดาวการเงินคุณคือโดนหลอก กิจการการงานมีปัญหาในเรื่องของความเห็นต่าง หรือในเรื่องของการหลอกลวง หรือในเรื่องของศีลธรรม ถ้าท่านใดหวังจะรวยโดยการที่ไม่มีความรู้อะไรเลย หรือบางคนอยากจะปล่อยเงินกู้ ไปเปิดบัญชีผี หรือไปขอกู้เงินนอกระบบ อยากเอาดอกเบี้ยถูก ในเดือนนี้คนเกิดวันเสาร์งดเว้นธุรกรรมการเงินกู้ที่แปลกๆ หรือลงทุนแปลกๆ ทุกประเภทค่ะ แม้กระทั่งญาติพี่น้องจะมาขอยืมเงินแล้วให้ดอกเบี้ย ก็อย่าเอา มีเกณฑ์เสียผู้เสียคนเลยทีเดียว ดังนั้นนะคะ ในเดือนนี้นะคะ สิ่งที่คุณต้องระมัดระวัง อย่าใช้เงินผิดประเภท อย่าไปกู้หนี้ยืมสิน อย่าไปลงทุนในสิ่งที่เราไม่โอเค หรือเราไม่มีความรู้ เช่น โอ้โห ช่วงนี้บางคนแบบบิตคอยรวย ฉันเอาเงินไปลงทุนดีกว่าเห็นเขารวย อาจจะเจ๊งได้สำหรับคุณ ถ้าคุณไม่มีความรู้นะ อยากให้คุณตั้งสติในเรื่องของการลงทุนนะคะ อันนี้ก็อันที่หนึ่งก่อน ถ้าตัดเรื่องการลงทุนแบบอุ้ยเขาเล่าว่ามันดีออกไป คุณจะเจอคนอุปถัมภ์ค่ะ เช่น เจอแฟนอุปถัมภ์ญาติพี่น้องอุปถัมภ์คนในที่ทำงานของคุณช่วยเหลือจุนเจือกันดี จนคนอื่นหมั่นไส้ ขอแค่อย่างเดียวสำหรับท่านที่เกิดวันเสาร์อย่าลงทุนหรืออย่ากู้หนี้ยืมสินหรือเป็นนายหน้าหรือเป็นอะไรเป็นการค้ำประกันใดๆเด็ดขาดในเดือนนี้ค่ะ แต่ถ้าเป็นงานที่คุณลงทุนอยู่แล้ว สิ่งที่คุณหาความรู้มาอยู่แล้ว หรือบางคนไปสมัครงานอยู่แล้ว อยากขอเงินขึ้นตำแหน่งอยู่แล้ว มันมีสิทธิ์สมหวังคนตกงานมีเกณฑ์ได้งานใหม่ คนจะไปสอบไปเนี่ยพวกราชการ เน้นไปที่ครูอาจารย์นะ ก็จะประสบความสำเร็จค่ะ โรคภัยไข้เจ็บจริง ๆ แล้วเนี่ยต้องระมัดระวังโรคที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการวิ่งการเดินหรือการขึ้นรถลงเรือจะมีอุบัติเหตุเล็ก ๆ น้อย ๆ ได้ ญาติผู้ใหญ่หรือคนที่เจ็บป่วยอยู่ถ้าเป็นโรคเรื้อรังนะไปไหว้ปู่ฤาษีปู่ชีวกโกมารภัจจะทำให้หาย เลขมงคลนะคะ 238